มะขามนี้
ทอง
หลักร้อยปีได้ไหมครับเนี่ย
น่าจะเกินร้อยครับผมน่าจะเกินร้อยครับ
เกินร้อยเลย อันนี้ราคา
ก็ไม่แรงครับ80,000 กว่าบาท
อ๋อ80,000 กว่าบาท
80,000 กว่าบาทพร้อมส่งพร้อมส่งพร้อมปลูก
อันนี้ส่ง 80,000นี่คือพร้อมส่งแล้วก็ลงดินปลูกให้เลย
ครับผมใช่ใช่เพราะว่าด้านนี้จะใหญ่มากเลย
ที่จริงนะครับ โอ้โหนี่ไง รากสวยมากเลย
ดูด้านนี้จะครับ
100 กว่าปี80,000 กว่าบาทนี่พร้อมขนส่งนี่สวยนะมะขาม อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับช้อนเงินทองช้อนเงินช้อนทอง
ช้อนเงินช้อนทอง ใส่ช้อนเงินโครงสร้างดี
มีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ไปครับเนี่ย
อันนี้ 100 กว่าบาทเองครับราคาส่ง
อ๋อหลักร้อยก็มี
อันนี้ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าก็จะรับไปซื้อขายกันรับไปขายที่มีราคาเพราะว่าเป็นไม้ที่โตยากครับโตช้าครับเป็นไม้โตช้า
อ๋อ อ๋อ ไอกระถางอย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไหนครับอันนี้ก็ 3-4 พันบาท 4,000 บาท
อ๋อ3-4 พัน
อันนี้ก็ขายแล้ว 9,000
อันนี้ขายแล้วโอ้เป็นช่อสวนเลยไอ้ใส่กระถางบอนไซอย่างนี้ด้วย
ขายแล้ว 9,000 ครับผม ครับผมเป็นสไตล์บอนไซครับผม
อ๋อมันดูแลยากไหมครับพวกนี้
ดูแลง่ายดูแลง่าย
ดูแลง่าย
นี่คือข้อดีของช้อนทอง
อ๋อ
ช้อนทองทนน้ำทนฝนทนแดดครับชอบแดดร้อยด้วยครับ
อ๋อแดดร้อยได้เลย
อยู่ลำไรครึ่งวันได้ครับ
กระถางบางๆก็อยู่ได้
ได้ครับผมได้
โอ้ตุ้มบางนิด สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวน เฮียดังนะครับเฮียดังคลาสสิกสวนครับเฮียสวัสดีครับนี่สวัสดีครับนี่โอ้โห
ดีครับผม
อันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ผมอันนี้เป็นมะขามอันนี้ใส่ช้อนเงินช้อนทองครับผม
อันนี้ ช้อนเงินช้อนทอง
ช้อนเงินช้อนทอง
มะขามนี้ หลักร้อยปีได้ไหมครับเนี่ย
น่าจะเกินร้อยครับผมน่าจะเกินร้อยครับ
เกินร้อยเลย อันนี้ราคา
ก็ไม่แรงครับ80,000 กว่าบาท
อ๋อ80,000 กว่าบาท
80,000 กว่าบาทพร้อมส่งพร้อมส่งพร้อมปลูก
อันนี้ส่ง 80,000นี่คือพร้อมส่งแล้วก็ลงดินปลูกให้เลย
ครับผมใช่ใช่เพราะว่าไม้ใหญ่นี่ต้องพร้อมปลูกครับ
ที่จริง อ๋ออันนี้ที่จริงต้นใหญ่มากนะครับพอดี
ครับ
มันอยู่ตรงถนนเนาะ โอ้โห100 กว่าปีเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชม ช้อนเงินช้อนทองนะครับ
ดูด้านนี้จะใหญ่มากเลย
โอ้โหนี่ไง รากสวยมากเลย
ดูด้านนี้จะครับ
100 กว่าปี80,000 กว่าบาทนี่พร้อมขนส่งทั่วไทยไหมครับ
ครับ ก็ดูอยู่ที่ระยะทางด้วยครับผม
อยู่ที่ระยะทางด้วย
ครับผม
นี่สวยนะมะขาม นี่ครับมาดูอันนี้คือเด่นมากนะขี่มาอันนี้ชื่อสวนอะไรนะครับ
คุณดังครับผมดังคลาสสิก
คุณดังคลาสสิก นี่ครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับช้อนเงินทองช้อนเงินช้อนทอง
ช้อนเงินช้อนทอง ใส่ช้อนเงินช้อนทอง
โอ้โห
เป็นไม้ที่นิยมในปัจจุบันครับ
อันนี้
ลักษณะเหมือนข่อยตะโกลักษณะตอนนี้ก็แสนกว่าบาท
อ๋อ อันนี้เหรอครับแสนกว่าบาท
ตอนนี้ก็แสนกว่าบาท
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ครับผม
โอ้โห
ไม้โครงสร้างดี
มีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ไปครับเนี่ย
อันนี้ 100 กว่าบาทเองครับราคาส่ง
อ๋อหลักร้อยก็มี
อันนี้ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าก็จะรับไปซื้อขายกันรับไปขายกันในกรุงเทพ
อ๋อนี่ครับ100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
โอ้ย100 กว่าบาทเองนะ
150 บาทครับ 150 บาท
พวกนี้ส่งออนไลน์ไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็แม่ค้ามาซื้อนะย่านนี้นะ
มาซื้อไปเองเนาะ100 กว่าบาทอุ้ยผมนึกว่ามันจะ400-500
ใช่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  ครับเขาก็ไปขายกัน 400-500ครับผมเขาก็รับส่วนใหญ่ย่านนี้จะเป็นย่านผลิตของช้อนเงินช้อนทอง
100 กว่าบาท อ๋อ อ๋อย่านผลิต
ใช่ช้อนทองที่มีราคาเพราะว่าเป็นไม้ที่โตยากครับโตช้าครับเป็นไม้โตช้า
อ๋อ ต้นนี้20,000 กว่าบาทเหรอครับ
ครับผม 25,000 พร้อมกระถางนะครับผมอันนั้นพร้อมกระถาง
อ๋อ พร้อมกระถาง นู่นครับสวยดีเนาะทรงถ้าทรงร่มนี้มันแปลกดีเนาะผมไม่เคยเห็น
ครับ ครับผมอายุเยอะครับผมร้านผมจะมีเยอะเลยทรงร่มจะมีด้านในจะใหญ่ๆมากเลยครับผม
โอ้เดี๋ยวเราเข้าไปดู โอ้โหมีเยอะ
ลองที่ลองถ่ายเดินชมด้านในจะเยอะครับ
นี่ครับ
ผมมีหลายไซส์ไม่มี
อ๋อนี่ป้ายนะครับนี่ป้าย
ครับผมเนี่ยป้ายครับผม
เฮียดังคลาสสิกนะครับ
ครับผม
ขายทุกต้นเฮ้ยไม้บอนไซก็มีเหรอครับนี่
ครับผมเมื่อก่อนนี้บอนไซเยอะครับชุดนี้ก็เงียบๆเพราะบอนไซจะขายยากหน่อย
อ๋อโอ้เยอะยาวเข้าไปนู่น
เดี๋ยวมานี้ก็ 250,000ครับถ้าร่มนี้
ไหนครับต้นไหนครับ
ต้นใหญ่เนี่ย
ต้นใหญ่นี่250,000
ครับ
มันโตช้าเหรอครับ
โอ้นี่มันไม้ร่ม20 ปีพี่ดูโครงสร้างมัน
โอ้
เห็นไหมดู
20 ปีเลย
พี่ดูถ้าถ่ายโครงสร้างมันจะสวยมันจะใหญ่มาก
อ๋อ เป็นร่มเลยครับ
เป็นร่มใหญ่เป็นน็อกดาวน์ได้เลยครับหลังนี้
อ๋อ
ต้นนี้ความสูงความอะไรได้
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ความสูงความอะไรได้
200,000 กว่าบาท
ครับผมเดี๋ยวเข้ามาด้านนี้ดีกว่า
เหลือยาวไปทางนู้นอย่างไซส์ใส่กระถางอย่างนี้เท่าไหร่ครับนี่
เนี่ย ไหนครับอันนี้ก็ 3-4 พันบาท 4,000 บาท
อ๋อ 3-4 พัน
อันนี้ก็ขายแล้ว 9,000
อันนี้ขายแล้ว
ขายแล้ว 9,000
โอ้เป็นช่อสวนเลยไอ้ใส่กระถางบอนไซอย่างนี้ได้
ครับผม ครับผมเป็นสไตล์บอนไซครับผม
อ๋อมันดูแลยากไหมครับพวกนี้
ดูแลง่ายดูแลง่าย
ดูแลง่าย
นี่คือข้อดีของช้อนทอง
อ๋อ
ช้อนทองทนน้ำทนฝนทนแดดครับชอบแดดร้อยด้วยครับ
อ๋อแดดร้อยได้เลย
อยู่ลำไรครึ่งวันได้ครับ
กระถางบางๆก็อยู่ได้
ได้ครับผมได้
โอ้ตุ้มบางนิดเดียวนะครับ
ใช่ใช่ดินก็จะอยู่แค่ตรงนี้เป็นไม้เพาะรากอยู่
โอ้โหสวยมากเลยดูครับถ้าอยู่รวมๆกันอย่างนี้สวยมากเลย
ครับ ครับผม เนี่ยตัวเทนล่มผมจะเยอะครับตัวดอกเห็ด
อ๋อก็มีหลายราคาใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ใช่แล้วแต่ไซส์อันนี้ก็ขายแล้ว
อย่างนี้
15,000
15,000
นี่ก็ขายแล้ว 25,000 เจ้าเดียวกัน
โอ้
พอดีเขาจ่ายเงินแล้วแหละยังไม่ได้มารับ
อ๋อเจ้าเดียวกัน
ครับผม
อันนี้อะไร
เอาอันนี้สุดยอดเลยฮะอันนี้นี่ขายไป 25,000
25,000
ครับผม
ดูรากอันนี้รากเหรอครับหรือว่าอะไร
ลากเขาเองครับผมลากเขาเองเก่าครับผมเป็นไม้เก่าไม้เก่า
โอ้โห 25,000นะสวยมากเลยนะนี่
ครับ ซื้อไว้3 ต้นยังไม่ได้มาเอา
ซื้อไป 3 ต้น
ครับผม
เดี๋ยวนะครับผมเห็นประตูทางเข้าฝั่งนี้คืออันนี้คือ
<laughs> ช้อนทองเหมือนกัน
ต้นจริงเหรอครับเนี่ย
ต้นจริงครับผมจริงหมดเลยว่าที่มันอยู่ตามเนี่ย
ไม่ได้เอาช่อไปรัดไว้ใช่ไหม
ไม่นี่ครับผมดูฮะ นี่มันเป็น
อะไรครับเนี่ย
ครับผม
โอ้
มีร้านผมร้านเดียวครับ
แปลกมากเลยนะเนี่ยเหมือนช่อซุ้มแต่งงานอะ
<laughs> ซุ้มแต่งงานมีเยอะเลยครับผมมีหลายซุ้ม เป็นส่วนตัวครับอันนี้มันของส่วนตัว
อ๋อ โอ้นุ่น
<laughs>
โอ้คลาสสิกมากเลยอ๋อนี่ชื่อดังคลาสสิกนี่คลาสสิกแบบนี้นี่เอง
ดีไซน์ส่วนตัวดีไซน์ ผมดีไซน์ส่วนตัวนะครับเรามีเยอะเลยครับ
โอ้แปลกแปลกแปลก
เป็นส่วนตัวเป็นส่วนตัว
พวกนี้ขายไหมครับไม่
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
ได้ขาย เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะนี่
ครับผม
ดูครับ คือมีช่ออยู่ตรงกลางแล้วก็มีกิ่งยาว
ครับผมเป็นซุ้มประตูเป็นซุ้มประตู
สวยสวยสวยไม่เคยเห็น
ครับ
นี่ครับมาดู
มีร้านผมร้านเดียว
อ๋อ นี่
ถ้าตัวซุ้มนี่นะถ้าตัวซุ้มสไตล์นี้
ครับ พวกนี้ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ก็ส่งใช่ไหมครับ
ส่งครับผมส่วนใหญ่ก็ พวกนี้มันอยู่ที่ราคา
นี่ที่ราคา
บางทีมันอยู่ไกลมากในค่ารถมันเฮียบมันใช้เฮียบอะต้นใหญ่มันใช้
อ๋อนี่ครับไปดูต้นนี้
มันใช้เฮียบ ครับผมมันใช้เฮียบ
โอ
อย่างเงี้ยมันต้องใช้รถยกครับผม
้ ดูครับเป็น
ราคาก็อยู่ที่ว่าระยะไกลบางทีก็ส่วนใหญ่ซื้อหลายต้นเราก็รวมส่งรวมอะไรได้
อ๋อครับ
แต่ถ้าต้นเดียวกระโดดบางทีไปเชียงใหม่เชียงรายเงี้ยมัน ค่ารถ20,000 กว่าบาทไม่ไหวไง
อ๋อโอ้ค่าขนส่งนั้นค่ารถเป็น20,000เลยเหรอครับ
โอ้เชียงใหม่เชียงรายนั้น900 โลมันราคานั้นแหละครับ
อ๋อ
ทางตรงทางใต้เนี่ย
โอ้สวยนะ
ส่วนใหญ่เขาจะเอารถมาซื้อเองนี่ผมว่าเพิ่งขายไปใหญ่ๆเนี่ย
มาซื้อเอง อ๋อนี่ก็ลอยขายไปแล้ว
เพิ่งขายใหญ่ๆไปครับผม
ไอ้ไซส์นี้เท่าไหร่นะครับเนี่ย
ไซส์นี้อยู่50,000เองครับ
50,000
ไม่ได้แพง ปกติเขาขายกัน6-7 หมื่นนะถ้าไซส์อย่างนี้ใช่ใช่
เนี่ยครับ นี่ครับเอกลักษณ์ของเขาคือแบบบางมากรากสวย
ครับผมเขาจะดีไซน์ของผมจะเป็นไม้เก๋ๆไม้ลากๆนะครับผมไม้อันนี้ก็สวย
อ๋อสวยมาก
ไซส์นี้ก็50,000
เยอะ นี่เหรอครับ
ใช่
อู้หลายช่อนะ
ครับผม
1 2 3 4 5
ก่อนโควิด7-8 หมื่น
นี่เหรอครับ
<laughs> ตอนนี้โควิดลงมาหน่อยแล้วแต่ครับผมแล้วแต่ใครจะขาย
อ๋อ อ๋อราคาโควิดก็มีด้วยนะเนี่ย
มีมันต้องลงเศรษฐกิจไง
มันต้องลงใช่ไหม
ลงตามเศรษฐกิจลงตามเศรษฐกิจ
นี่ครับโอ้โหสวยอ่ะอย่างนี้ก็
ต้องลง นี่ตัวไซส์นี้ขายอยู่40,000
40,000
ครับตัวร่มถ้าไซส์นี้จะ 45,000ไซส์นี้จะ 45,000 ไม่แพงไม่แพงไม่แพงครับ
โอ้ โอ้นี่ครับใค รยังไม่เคยรู้จักราคาไซส์พวกนี้นะครับ
ดูแลง่ายกว่าลักษณะมันเหมือนข่อยตะโกครับ
สวยแล้วก็เด่นมาก
ดูแลง่ายดูแลง่าย
อย่างนี้เท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้อยู่70,000เอง
นี่แหละครับ
ใช่จากแสนครับผมเหลือ70,000ปกติไซส์นี้จะขายเป็นแสน
โอ้สวยมากเลยนะ
ครับผมยิ่งใหญ่อลังการเลยครับต้นนี้
70,000 โอ้ช่อสวยมากอันนี้จะทำเป็นไอ้ทรงร่มแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ก็ต่อไปอนาคตเขาจะใหญ่ขึ้นครับ
ช่อมัน
เขาจะใหญ่ต่อพุ่มครับแต่ว่าต้นเขาไม่โตละ
อ๋อ เวลาไปปลูกนี่ลงดินหรือว่าใส่กระถางดีครับ
ลงดิน
ลงดิน
ถ้าอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นปูนเขาก็ก่อบล็อกได้เลยเพราะว่าไม้เราเพาะรากอยู่ที่ตุ้มอยู่แล้ว
อ๋อ
เห็นไหมเราเพาะรากอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ
เพราะโดยส่วนใหญ่จะปลูกอยู่แค่นี้ครับ
อันนี้ คือก้อนรากก็อยู่นี่แหละ
ครับผมส่วนใหญ่บางทีถ้าปูนบางทีเขาก็ไปก่อบล็อกเลย
ครับ
ทำเป็นกระถางอะครับผมก็สวยเหมือนกัน
อืม
ก็จะสวยเหมือนกัน
สวย